มาพี่น้องกินเพอตอนนี้หอดหลักแปดขี่รถหลักแปดไต่ เพองัวเพองัวพี่น้อง โอ้ถวยว่าไง กับอาหารเท่ากับนี่ น้ำซอสปรุง เอาพี่น้องมา ลืมบ่ได้ลืมซีบน้ำ กลับบ้านเทื่อหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งครั้งหนึ่งกลับบ้าน เห็นปะ อืม
กินไม่ยอม
คือกับพี่พี่น้อง นี่แหละ เผือลาวมันต้องกินกับกะปิ เห็นปะปิ อืม เห็น อันนี้ เขาเอิ้นผักหอมหลาบนะพี่น้องเนาะ บาง <coughs> บ้านบางเมืองเขาก็เอิ้นผักหอมป่น ปูเผ็ด ว่า เผ็ด